บ้านนาบอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โปรเคลียร์ตู้ราคาเบาๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อครบห้ากระถางเราจะส่งให้ฟรีไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพร้อมโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะคะซื้อครบห้าต้นจะส่งให้ฟรีและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อเพียงแค่ หนึ่งถึงสี่ กระถางนะคะแอมขออนุญาตบวกค่าจัดส่งนะคิดเป็นค่าจัดส่งแบบเหมาๆห้าสิบบาททุกบ้านค่ะสามารถสั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางได้เช่นกันนะคะซึ่งคลิปนี้นะแอมถ่ายทำไว้ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคมเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันจันทร์นั่นคือวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ สิบหก ตุลาคมนั่นเองนะคะทางสวนของเราแพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้เช่นเดิมค่ะและช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะหรือลูกค้าท่านใดนะคะมี Facebook ก็สามารถทัก Facebook นะคะทักไปทางแชทนะคะกับแอมได้นะสั่งซื้อทาง Facebook บ้านนะบอนสีได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะแล้วก็นะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะทักแชทไม่เป็นแอดไลน์ไม่เป็นก็โทรยิงตรงได้นะคะที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะถนัดช่องทางไหนก็ทักไปทางช่องทางนั้นนะคะก่อนจะไปเข้ารายการขายค่ะเดี๋ยวแอมจะนำนะคะ บอนสีนะคะมาให้ลูกค้าได้เห็นตัวอย่างตอนโตกันนะคะอ่าต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเหลืองเปมาก่อนนะคะอันนี้ยังกัดสีไม่เต็มที่นะไม้เหลืองนะคะวันนี้มีมาเยอะมีมาให้เลือกหลากหลายรายการเลยนะแล้วก็บอนกาบนะคะมีมา ให้เลือกเยอะเลยนะคะส่วนมากจะเป็นลูกไม้กาบในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างป้ายที่น่าเก็บนะต้นนี้มีชื่อว่าพระนางมณีวาสนานะคะวันนี้ก็นำมาแบ่งปันในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเอาละค่ะแนะนำบอนสีนะคะได้บางรายการแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะอ่าเสียเวลานะคะเดี๋ยวแอมจะพาลูกค้านะคะไปรับชมไม้สวยๆใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะรายการนี้แอมจะใช้เป็นรหัส เอ หนึ่ง นะคะลูกไม้กาบ เอ หนึ่ง นะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเป็นบอนกาบนะกาบสวยค่ะความสูงอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เซนนะคะกาบสวยกาบดีเลยนะโทนสีเขาจะออกอ่าแดงอมน้ำตาลนะคะนี่เลยวันนี้มีมาแบ่งสามต้นนะคะแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะโทนสีแบบนี้เลยค่ะสวยนะคะเป็นลูกไม้ที่น่าเก็บค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ เอ สอง นะคะซึ่งนะคะเขาจะต่างจาก เอ หนึ่ง นะคะอ่ะแนะนำต้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะลูกไม้รหัส เอ หนึ่ง นะคะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะความสูงอยู่ประมาณนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง เซนนะคะประมาณนี้นะคะต่างกันนะคะสำหรับลูกไม้ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะเดี๋ยวแอมจะนำมาให้ดูนะคะนี่คือต้นไม้นะคะบอนกาบรหัส เอ หนึ่ง นะต้นนี้นะคะแล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้รหัส เอ สอง นะคะคือ เอ สอง เขาจะลักษณะทรงใบยาวกว่านะคะรูปใบโพนะจ๊ะสวยมากค่ะนะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ ค่ะก็ให้ราคาเท่ากันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดชอบสะสมบอนกาบนะคะก็รับไปทั้งสองรหัสก็ได้ค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นลูกไม้ขอใช้รหัสว่า เอ สี่ นะสำหรับ อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี้นะคะน้องเป็นลูกไม้นะคะซึ่งผ่านการผ่ามาแล้วหนึ่งมีดนะคะไม่ใช่ลูกไม้เมล็ดนะคะอ่ะต้นนี้คือสวยมากนะคะเป็นงานโชว์เม็ดนะคะเม็ดละเอียดเลยนะสวยนะคะต้นนี้นะค่ะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะสำหรับลูกไม้ เอ สี่ ในราคาหกสิบบาทนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะขอใช้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้รหัส เอ ห้า นะคะส่วนมากนะคะกาบที่แอมนำมาแบ่งปันนะคะในคลิปนี้จะเป็นลูกไม้ซะส่วนมากนะคะเลือกที่ชอบเลือกต้นที่ใช่แล้วก็เลี้ยงและสะสมกันนะคะสำหรับรายการนี้นะคะลูกไม้รหัส เอ ห้า นะคะแอมแบ่งปันให้ในราคานะคะชุดนี้แอมขอที่นะคะเก้าสิบบาทนะสำหรับลูกไม้รหัส เอ ห้า นะคะน้องเป็นบอนกาบทรงถ้วยนะคะกาบใหญ่ใบดกสวยน่าเก็บนะคะต้นนี้นะทรงประกวดเลยนะชุดนี้นะคะน่าเก็บมากค่ะนะคะโทนสีสวยด้วยนะคะใบหนาปักเลยค่ะต้นนี้นะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะลูกไม้รหัส เอ ห้า ในราคาเก้าสิบบาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะยังคงอยู่ที่บอนกาบนะคะเป็นบอนกาบลูกไม้รหัส เอ หก นะคะย้ำนะชุดนี้เป็นลูกไม้รหัส เอ หก นะคะเป็นบอนกาบนะคะซึ่งนะคะต้นนี้เขาโทนสีเขาจะออกคล้ายๆดาวเคียงดินนะคะโทนสีเหมือนกันเม็ดเหมือนกันนะคะแต่ต่างกันตรงที่ว่าเป็นบอนกาบนะคะต้นนี้นะแอมใช้รหัสว่า เอ หก นะคะลูกไม้บอนกาบ เอ หก นี้แอมแบ่งให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันนะคะทั้งหมดสี่กระถางนะคะราคาเบาๆนะคะต้นนี้นะคะโทนสีนี้นะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะความสูงแต่ละต้นนะคะจะอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม เซนนะคะไซส์นี้พร้อมย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วหรือแปดนิ้วได้แล้วนะคะรากเดินมาถึงแบบทะลุก้นกระถางแบบยาวเฟื้อยเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะลูกไม้รหัส เอ หก ในราคาห้าสิบบาทค่ะ รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบด่างนะมีชื่อว่าหลักชัยนะคะโทนสีพาสเทลค่ะต้นนี้นะคะโตไปคือสวยมากเดี๋ยวแอมจะขึ้นตัวอย่างนะคะการกัดสีตอนโตของหลักชัยให้ชมนะคะน้องเป็นบอนกาบโทนสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ใบใหม่มาเห็นไหมคะเขาเริ่มขึ้นริ้วด่างมาแล้วนะคะต้นนี้คือโตไปสวยมากค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะสำหรับหลักชัยนะคะวันนี้นำมาแบ่งปันได้สามต้นนะคะแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะรายการนี้นะคะมีชื่อว่าปิ่นกินนารีนะคะเป็นบอนกาบโทนสีสวยนะกัดสีนะคะขอบชั้นนอกเขาจะออกโทนสีแดงเข้มๆขอบชั้นในเขาจะออกโทนสีเขียวกระดูกขาวนะคะต้นนี้สวยค่ะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะได้ห้าต้นนะแบ่งให้ในราคานะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะสำหรับปิ่นกินนารีค่ะ สำหรับบอนกาบรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าราศีพฤษภนะคะสำหรับราศีพฤษภนะคะ ชุดนี้ความสูงจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะคะ น้องสามารถย้ายขึ้นกระถาง หก นิ้วนะคะ เพื่อทำแม่พันธุ์หรือตั้งฟอร์มเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะสำหรับราศีพฤษภนะคะ วันนี้แอมแบ่งปันให้ในราคากระถางละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ย้ำนะกระถางละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ กระดูกมาสวยเม็ดขึ้นสวยแล้วนะคะสำหรับชุดนี้นะน่าเก็บเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นบอนกาบป้ายนะคะ มีชื่อว่าบานชื่นนะคะกาบป้ายสวยมากนะคะ ไล่เส้นนะคะ สวยมากเลยนะสีแดงนี้นะคะ เป็นเสน่ห์ของบานชื่นนะคะต้นนี้นะน่าเก็บค่ะที่สำคัญนะคะ บานชื่นนะคะ แตกหน่อเก่งมากๆค่ะไทยที่ชอบนะคะ ฟอร์มเกาะนะต้นนี้นะคะเขาแตกหน่อไวนะคะสำหรับบานชื่นนะในวันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละ เจ็ดสิบ บาทนะคะอ่ะเป็นตัวอย่างก่อนนะคะสองกระถางแล้วก็มีจำนวนสำรองนะคะ อีกสี่กระถางค่ะบอนกาบรายการนี้นะคะ เป็นกาบยุคเก่ากัดสีนะคะ มีชื่อว่าพญามุจรินนะคะ ชุดนี้ความสูงอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เซนนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะ กระถางละอ่ะ อี พี นี้ให้ไปเลยค่ะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ วันนี้แอมมีมาแบ่งปันนะคะ ทั้งหมด ห้า กระถางค่ะ ก็เลยหยิบมาเป็นตัวอย่างทำคลิปก่อน สาม ต้นนะคะ ยังมีจำนวนสำรองอีก สอง ต้นนะคะ ถ้าชอบต้นนี้นะคะ สั่งได้เลยนะคะพญามุจรินในราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะสำหรับ อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะสำหรับบอนกาบรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าราชินีเงินนะคะ ราชินีเงินนะคะ ตอนนี้คือมีจำนวนน้อยมากค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะแอมคัดมาได้เพียงแค่ สาม ต้นเท่านั้นนะคะ แจ้งนะจะไม่มีจำนวนสำรองนะคะสำหรับราชินีเงินนะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าโตไปเขากัดสีแบบไหนกาบออกมาทรงลักษณะแบบไหนนะคะ ที่สำคัญนะคะแอมแนะนำเลยค่ะ ใครที่ชอบบอนกาบนะ ราชินีเงินน่าเก็บมากค่ะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เซนนะคะ กาบนะคะขนนกเนาะเหมือนขนนกเลยเห็นไหมคะ สวยมาก อันนี้กำลังไล่สีขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนเล็กๆเขาก็จะขึ้นสีแบบนี้แหละค่ะ แต่โตไปนะคะเขาจะออกสีชมพูนะคะ สวยนะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะรุ่นเดียวกันค่ะนะคะ แต่ต้นนี้นะคะได้รับแดดเยอะหน่อยนะ ลายเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วเองนะคะ โอ้โห กาบสวยมากค่ะ น่าเก็บนะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับราชินีเงินนะคะ ทั้งสามกระถางนี้นะคะ แอมมาแบ่งให้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นบอนเหลืองนะคะ ต้นนี้นะ รายนี้นะคะ แอมแบ่งปันออกไปเยอะแล้วนะคะ ตอนแรก อ่าสารภาพผิดเลยนะคะ ตอนแรกแอมจำชื่อไม่ได้อะค่ะ ก็เลยแบบว่าปล่อยขายในนามลูกไม้นะคะ ต้นนี้แอมย้อนไปดูรูปเก่านะคะ เขามีชื่อว่าเหลืองพิมพ์จันทร์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่รับมาหน้าไม้แบบนี้ไปนะคะจำชื่อไว้นะคะว่าชื่อเหลืองพิมพ์จันทร์นะคะ ตัวไปเม็ดสีขาวนี้เขาจะกลายเป็นแบบว่า เม็ดวิ่งพล่านะคะสีชมพูนะคะตัวนี้สวยนะคะน่าเก็บนะคะสำหรับเหลืองพิมพ์จันทร์นะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะวันนี้คัดต้นแบบว่าความสวยๆเลยนะคะความสูงอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เส้นนะคะวันนี้มีมาแบ่งนะคะห้าต้นนะคะฝากไว้ด้วยนะไม้เหลืองที่น่าเก็บมีชื่อว่าเหลืองพิมพ์จันทร์ในราคาแปดสิบบาทค่ะรายการนี้นะคะเป็นบอนเหลืองมีชื่อว่าเหลืองเงินทองนาคนะคะเป็นไม้โชว์เม็ดนะคะสำหรับเหลืองเงินทองนาคนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันห้ากระถางด้วยกันนะคะเม็ดสีชมพูเม็ดสีแดงใหญ่สวยมากค่ะต้นนี้นะเป็นงานเม็ดที่ลงตัวน่าเก็บน่าสะสมมากค่ะวันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันนะสำหรับเหลืองเงินทองนาคนะคะแบ่งปันในราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะสวยมากค่ะความสูงเขาจะอยู่ประมาณนะคะสิบเซนถึงสิบเอ็ดเซนนะคะสำหรับหน้าไม้ชุดนี้นะคะเล็กสุดก็จะเป็นต้นนี้นะคะแต่ว่าฟอร์มเขาแข็งแรงรากเดินมาถึงก้นกระถางแล้วนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้เลยนะคะฝากบอนเหลืองอีกหนึ่งรายการที่น่าเล่นนะคะเหลืองเงินทองนาคในราคาแปดสิบบาทค่ะรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเหลืองเปรมากรนะคะน้องเป็นไม้เหลืองทรงใบไทยนะคะเม็ดสีแดงกระจายเต็มใบตัดด้วยงานกระดูกสีเหลืองนะคะต้นนี้คือสวยมากค่ะสวยตั้งแต่เล็กเลยนะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันหกกระถางนะคะแบ่งให้ในราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะซึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบฟอร์มเกาะนะคะก็รับไปสักสองกระถางนะคะไปจับฟอร์มเกาะสวยๆนะคะน้องน่าเก็บมากค่ะนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเหลืองเปรมากรในราคากระถางละแปดสิบบาทค่ะ สำหรับชุดนี้นะคะจะเป็นลูกไม้เหลืองนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อนนะคะต้นนี้เห็นไหมคะว่าเขาเป็นงานเม็ดนะคะเม็ดเขาจะขึ้นนะคะขอบใบนะคะเม็ดสีชมพูเม็ดสีแดงนะคะเป็นเม็ดนะคะขึ้นถี่เลยนะบริเวณขอบใบนะคะน้องเป็นลูกไม้นะคะซึ่งวันนี้แอมนำมาแบ่งปันได้ห้ากระถางนะคะสำหรับลูกไม้กาบเหลืองต้นนี้นะคะแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะโตไปคือสวยนะคะใครที่ชอบสะสมไม้เหลืองนะคะแนะนำค่ะลูกไม้กาบต้นนี้ก็น่าเก็บนะในราคาเจ็ดสิบบาทค่ะ มาต่อกันที่ไม้โทนหวานบ้างค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะไม้ rare item ปีหกห้านะคะวันนี้แอมคัดนะคะต้นที่แข็งแรงนะคะหน้าไม้สวยๆหวานๆนะคะมาได้ห้ากระถางนะคะซึ่งวันนี้นะแอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะสำหรับธาตุบางแก้วนี้นะแบ่งให้ในราคากระถางละหกสิบบาทนะคะเป็นไม้โชว์เม็ดสวยมากค่ะเลี้ยงนอกตู้โทนสียิ่งสวยนะคะนี่เลยนะคะสวยทุกต้นนะคะแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะโทนสีเหมือนกันเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับธาตุบางแก้วในราคาหกสิบบาทค่ะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่ามณีสัตบันนะคะเป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวพื้นใบสีชมพูนะคะหูเขียวนะคะหว่างหูเขียวแล้วก็จะมีเม็ดสีชมพูตรงนี้ด้วยนะคะต้นนี้คือสวยมากค่ะนะคะใบมันวาวนะคะสำหรับมณีสัตบันนะคะไฟฟอร์มนะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วความสูงอยู่ประมาณสิบเอ็ดเซนนะคะแอมนำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันนะคะ เยอะเลยนะคะ ก็เลยนำตัวอย่างมาให้ลูกค้าได้ชมก่อนสีกระถางนะคะสำหรับลูกค้าที่ท่านใดนะคะ ที่ชอบฟอร์มก่อนนะคะ ก็รับไปสักสองกระถางก็ได้ค่ะ สวยมากค่ะสำหรับมณีสัตบันนี้นะคะ แบ่งให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะ ซื้อสองกระถางรับไปเลยค่ะ แอมคิดเพียงแค่สองกระถางแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ รายการนี้นะคะเป็นยอดมงกุฎแผลงซึ่งจะไม่ด่างขาวนะคะ แต่ว่าคือโตไปสวยมากค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูนะคะ ตัวอย่างตอนโตของยอดมงกุฎไม่ด่างนะคะ ว่ากัดสีได้สวยงามแค่ไหนนะคะนะคะต้นนี้คือน่าเก็บนะสำหรับยอดมงกุฎนะคะ ไม่ด่างหรือแผลงนั่นเองนะคะ แอมแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละสามสิบห้าบาทนะคะแล้วหรือลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบฟอร์มก่อก็รับไปสักสองต้นก็ได้ค่ะนะคะสองต้นเจ็ดสิบบาทนะคะ หรือรับสามต้นก็ได้ค่ะ รับสามต้นแอมแบ่งให้ในราคาสามกระถางร้อยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอมมีมาแบ่งปันเช็คแล้วนะคะ มีเพียงเก้าต้นเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ถ้าใครพลาดหรืออยากจะได้ยอดมงกุฎแผลงนะคะ ต้องรออีกประมาณสักสองอาทิตย์นะคะ รอรุ่นใหม่โตนะคะ เดี๋ยวรายการนี้นะคะเป็นไม้เม็ดนะคะกับสีสวยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าขวัญดาวนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันได้สามต้นนะคะ ต้นที่สามอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะ ขวัญดาวโตไปคือสวยมากนะคะนะ แล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ให้ดูเม็ดนะคะ ใบใหม่มาคือสวยมากค่ะนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขวัญดาวในราคาห้าสิบบาท เป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวที่น่าเก็บค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะ มีชื่อว่าองคุลิมานนะคะ องคุลิมานนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีสวยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบแบบว่าไม้ทนและแข็งแรงนะคะ ต้นนี้คือแข็งแรงมากค่ะสำหรับองคุลิมานนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันได้เพียงแค่ห้ากระถางนะคะ น้องๆทยอยโตนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แอมแบ่งให้ในราคากระถางละหกสิบบาทนะคะ องคุลิมานนะคะหกสิบบาทนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมดห้ากระถางค่ะใบกลมต้นนี้โทนสีหวานค่ะ มีชื่อว่านาทวีนะคะ นาทวีเป็นไม้ลักษณะทรงใบกลมนะคะ โทนสีชมพูเม็ดสีแดงสวยนะคะ ต้นนี้นะวันนี้แอมคัดมาได้สองต้นนะคะ ที่เหลือแฟนนำไปตั้งเป็นไม้ฟอร์มประกวดไปแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะแอบนำมาแบ่งปันก่อนนะคะนะคะ คลิปนี้คือมีมาเพียงแค่สองต้นนะคะสำหรับนาทวีนะ แอมแบ่งปันให้ในราคาแปดสิบบาทนะคะ ฝากไว้ด้วยนะไม้สวยเลยนะคะ ฟอร์มประกวดค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะเป็นลูกไม้จากทางสวนเรานะคะ ซึ่งนำไปจดชื่อว่าเนตรานะคะ ปกติเนตราเขาจะเป็นไม้ด่างนะคะ ด่างชมพูด่างแดงนะคะ แต่ชุดนี้ซึ่งนะคะเขาจะเป็นไม้แผลงซึ่งจะไม่ด่างนะคะ แต่แอมก็นำมาแบ่งปันนะคะ เพราะว่าโทนสียังสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะโทนสีเขาออกชมพูอมแดงนะคะ สวยมากค่ะ เป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวใบหนาก้านใหญ่นะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายค่ะนะคะ น้องมีชื่อว่าเนตราแผลงนะคะ ซึ่งวันนี้แอมนำมาแบ่งปันก่อนนะคะ เจ็ดต้นนะคะสำหรับหน้าไม้แบบนี้นะคะโทนนี้นะคะมีชื่อว่าเนตรานะคะจดทะเบียนกับสมาคมบอนสีเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะสวยอยากจะแบ่งปันให้ให้ลูกค้าลองสะสมกันดูนะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะให้ในราคากระถางละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเฉพาะนะคะเนตราหน้าแผลงนะคะโทนสีชมพูบานเย็นนะคะใบมันวาวหน้าเก็บนะคะฝากไว้ด้วยค่ะรายการนี้นะคะเป็นไม้ป้ายค่ะมีชื่อว่าทรัพย์เจริญนะคะสำหรับทรัพย์เจริญในวันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะความสูงอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะต้นนี้คือแบบว่าพื้นอาจจะขาวเยอะหน่อยนะคะความป้ายก็กระจัดกระจายนะแต่แอมชอบนะคะลักษณะแบบนี้คือถ้าเขาเป็นฟอร์มกอนะคะรอบๆนะสวยดีนะคะต้นนี้เนาะแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ซีเรียสนะแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะลายใบสวยเหมือนกันทุกต้นเลยนะคะหากลูกค้าท่านใดต้องการเลือกก็วงมานะคะแล้วก็ส่งรูปไปทางไลน์นะคะฝากไว้ด้วยนะคะทรัพย์เจริญไม้ป้ายที่น่าเก็บในราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้ป้ายนะคะมีชื่อว่าเศรษฐีเมืองกาญนะคะวันนี้แอมคัดมาได้สามต้นนะคะสำหรับเศรษฐีเมืองกาญนะคะแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะน้องเป็นไม้ป้ายนะคะประมาณนี้นะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละเก้าสิบบาทนะคะลูกค้าหลายๆท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเหมือนเก้าทับกันจังแต่ว่านะคะเขามีเสน่ห์แตกต่างข้อแตกต่างกันอยู่นะคะแอมนำตัวอย่างมาด้วยเนาะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเก้าทับแล้วก็ต้นนี้นะคะเศรษฐีเมืองกาญนะคะลักษณะเขาจะต่างกันอยู่ที่กระดูกเนาะกระดูกนะคะเศรษฐีเมืองกาญเขาจะเป็นกระดูกดำนะคะส่วน ต้นนี้นะเก้าทับนะคะจะมีงานงานนะงานกระดูกเป็นกระดูกสีแดงนะคะแล้วก็ขอบนะคะวิ่งขอบแดงนะตรงไหนป้ายขาวเขาก็จะวิ่งขอบแดงที่ชัดเจนนะคะนะคะแอมหยิบมาให้เทียบนะคะนี่คือเก้าทับที่อันต้นนี้คือเก้าทับต้นนี้คือเศรษฐีเมืองกาญนะคะแล้วก็เก้าทับนะคะแอมมีแบ่งปันด้วยนะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจเดี๋ยวแอมจะนำมาแบ่งปันด้วยนะคะอ่ะแนะนำต้นนี้ก่อนแล้วกันน้อยฝากไว้ด้วยนะคะต้นนี้นะคะเศรษฐีเมืองกาญในราคาเก้าสิบบาทค่ะวันนี้มีมาเพียงแค่สามต้นเท่านั้นค่ะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเก้าทับนะคะสำหรับเก้าทับนะคะวันนี้แอมคัดมาได้สองต้นนะคะแบ่งให้ในราคากระถางละเก้าสิบบาทนะคะวันนี้มีมาสองต้นนะคะนี่เลยนะคะหากลูกค้าท่านใดสงสัยนะคะรับเก้าทับไปหนึ่งต้นแล้วก็รับเศรษฐีเมืองกาญไปหนึ่งต้นนะคะเพราะว่านะคะเขามีจุดแตกต่างกันอยู่นะคะสำหรับไม้สองต้นนี้นะคะมีความคล้ายคลึงกันแต่คนละต้นจ้าสำหรับรายการนี้นะคะเป็นไม้ลักษณะทรงใบหอกค่ะมีชื่อว่าหนวดมังกรนะคะหนวดมังกรน้องเป็นไม้ป้ายนะคะสวยมากนะคะใบใหม่มาสวยเลยนะคะต้นนี้เขาชอบแดดนะคะเลี้ยงแดดนะคะให้เขารับแดดทั้งวันนะคะใต้สแลน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะเขาจะป้ายแดงมาแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าเขาอยู่ในร่มเขาก็จะออกป้ายเหลืองนะสำหรับต้นนี้นะหนวดมังกรนะคะแอมนำมาแบ่งปันนะคะให้สองต้นนะคะในราคานะคะย้ำนะหนวดมังกรให้ในราคาหนึ่ง ร้อยสามสิบ บาทนะคะ วันนี้มีมาสองต้นค่ะมาต่อกันที่รายการไม้ด่างป้ายต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าพระนางมณีวาสนานะคะ คัดแบบว่าหน้าสวยๆหน้าเทพๆมาให้เลยนะคะสำหรับพระนางมณีวาสนานะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แอมขออนุญาตเลือกให้นะคะ ลายใบเขาด่างมาสวยเหมือนกันนะคะ ต้นนี้คือบอกเลยนะทำยากมากค่ะ แต่รุ่นนี้นะคะแอมทำออกมาแล้วโอ้โหได้ป้ายสวยทุกต้นเลยนะคะปลื้มมากเลยนะคะ <laughs> นะคะน่าเก็บค่ะต้นนี้นะคะ เน้นนะคะ ให้ใบเยอะๆให้ดินโปร่งๆนะคะ พระนางมณีวาสนานะคะชอบนะคะ ชอบใบนะ ถ้าดินเยอะนะคะ รากเขาอะจะเดินเดินยากเพราะว่าดินมันแน่นนะคะนะคะ เหมือนเขาอึดอัดอะแล้วเขาจะโตช้านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพระนางมณีวาสนานะคะ ถ้าเข้าใจนิสัยนะคะของบอนต้นนี้นะคะ โตไปแบบว่าเลี้ยงได้โตและกัดสีได้สวยเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ พระนางมณีวาสนาในราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ มีชื่อว่าหนุมานประสานกายนะคะสำหรับหนุมานประสานกายในวันนี้คัดมาได้สองต้นนะคะ แบ่งให้ในราคาที่สองร้อยสามสิบ บาทนะคะหนุมานประสานกายนะคะ เป็นไม้ป้ายยุคเก่าที่ทำยากแล้วก็นะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปีคนก็ยังนิยมสรรหามาเลี้ยงนะคะ ใครสะสมไว้ไม่มีผิดหวังนะคะ มีแต่ได้กำไรนะจ๊ะสำหรับนะคะฝากไว้ด้วยนะหนุมานประสานกายนะคะ ในราคาสองร้อยสามสิบ บาท วันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่สองกระถางค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เป็นโปรเคลียร์ตู้ราคาเบาๆ ซื้อครบห้าต้นเราจัดส่งให้ฟรี ซื้อเพียงแค่ หนึ่งถึงสี่ กระถางคิดค่าจัดส่งแบบเหมาๆห้าสิบบาททุกบ้านค่ะ ได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ และช่องทางในการติดต่อเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ ซึ่งคลิปนี้ อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ แอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคม ขนส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ แพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องให้ค่ะนะคะ ย้ำอีกรอบค่ะนะคะ แอมอยากจะให้ลูกค้าสะสมจริงๆนะคะ ต้นนี้นะ พระนางมณีวาสนานะคะ เน้นใบเยอะๆนะคะ จะได้ฟอร์มโตสวยแบบนี้เลยนะคะ คือน้องเป็นไม้ด่างป้ายที่ทำยากเลยนะ ใบใหม่มาหูหูแบบว่าสวยมากค่ะ อยากจะให้เก็บจริงๆนะคะ ต้นนี้นะทำยากค่ะนะคะ แล้วก็คลิปนี้คือราคาเบาๆนะคะ น่าเลี้ยงมากค่ะนะคะ เอาละค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เจอกันเจอกันอีกครั้งนะคะ คลิปหน้ากับการแบ่งปันบอนสีสวยๆราคาเบาๆจากทางสวนเรานะคะ บ้านนะบอนสีค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีจ้า